QC งานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ยี่ห้อ Anern รุ่น ECO 3200 เครื่องนี้ของคุณสุรศักดิ์จังหวัดศรีสะเกษครับ 3,200 วัตต์ระบบ 24 โวลต์ อาการเสียภาคอินเวอร์เตอร์ครับ ภาค DC to DC DC to AC มี MOSFET เปลี่ยนไปทั้งหมดครับ ยกชุด แล้วก็ภาคอินเวอร์เตอร์อีก 5 ตัวครับ เครื่องพวกนี้อย่างที่บอกครับบางทีซ่อมไม่คุ้มนะครับ ถ้ามันอาการหนัก แต่ก็น่าเสียดายถ้าไม่ซ่อมนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ด้านในมันจะเหมือนเครื่องรุ่นใหญ่ ๆ เลยครับ บอร์ด CPU ก็จะเป็นบอร์ดตั้ง ถ้าบอร์ดเสียก็ยังมีอะไรเปลี่ยนอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นบางรุ่นครับ บอร์ด CPU มันจะติดกับ เมนบอร์ดแบบนี้เลยครับ เวลาเสียก็ต้องเปลี่ยน IC มันจะทำให้ยุ่งยากหน่อยครับ ถ้าเสียดายก็ซ่อมครับ ไม่มีปัญหาของมันซ่อมได้อยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็เปิดทดสอบมา เป็นชั่วโมงแล้วครับ ยังไม่มีปัญหา กับโหลดที่ ทดสอบอยู่ครับ ดูที่หน้าจอตอนนี้นะครับ มีทั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับ